สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงานเซกานะครับเซกา Premium กับตัวเอโดกาวะโคนันนั่นเองตัวนี้จะเป็นงาน Grace Situation Figure คือจะเป็นตัวส่วนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นะฮะอันนี้คือจะเป็นหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะฮะมาเดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันดีกว่า ในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ มีโคนันห่อ bubble มากับตัวเก้าอี้ห่อ bubble มา นี่สองส่วน นี่ตัวเก้าอี้นะฮะก็คือจะเป็นเก้าอี้ น่าจะพลาสติกนะผมว่า สีออกเป็นชมพูเลือดหมูชมพูแดงอะนะฮะมันจะเป็นชมพูชมพูตัว แล้วก็ตัวข้างๆก็จะเป็นสีน้ำตาล ตัวเก้าอี้มันก็ดูเป็นพลาสติกธรรมดานะฮะจะมีแกะลายที่ด้านข้าง ตรงนี้ด้วย นี่ ด้านหลังก็จะเหมือนเป็นลักษณะแบบนี้ รายละเอียดคร่าวๆนะฮะประมาณนี้ ส่วนตัวโคนันนะฮะก็จะเป็น แบบนี้เป็นตัว PVC เหมือนเดิมนะฮะใส่ชุดนักเรียนมีผ้า เสื้อคลุมข้างหลังนะฮะไม่ได้ใส่เข้าไปในเสื้อก็คือทำท่ากำลัง จะกด หูกระต่ายพูดอยู่ละมั้งนี่รองเท้า สีนะฮะก็คือจะเป็นอารมณ์แบบของเซกาอยู่แล้วคือเซกากับ Banpresto สีเนื้อการลงสีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้รายละเอียดแว่นตา จะเป็นแว่นตาใสปกตินะฮะนี่ ชุบ รายละเอียดถือว่าโอเคนะฮะไม่ได้มีไฮไลท์ส่วนไหนอันนี้คือนั่ง อยู่บนเก้าอี้แบบ ไปทางด้านหลังแบบนี้นี่ เอนไปทางด้านหลังประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราหมุนให้ดูช้าๆเดี๋ยว อันนี้ก็จะประมาณนี้นี่ จะเป็นคนนั้นนั่งเก้าอี้นะฮะอันนี้ ลักษณะท่าทางก็กวนๆนิดนึง นะฮะ อันนี้ความสูงนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ ที่ประมาณ12เซน นี่นะฮะถึงปลายหัวจากพื้นถึงปลายหัวเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ12เซนก็ถือว่าเป็นไซส์ไม่ได้ใหญ่หรือว่า อะไรมากมายนะ อย่างว่าโคนันมันตัวเล็กอยู่แล้วด้วยเนอะมันเป็นเด็กอะไซส์ก็ประมาณนี้แหละนั่งอยู่บนเก้าอี้ สเกลถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคนะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่ อันนี้ต้องจัดท่าทางให้มันวาง ได้โอเคนิดนึงนี่ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เรามารีวิวในวันนี้นะฮะกับตัวของงาน Sega Premium นั่นเอง กับตัวเอโดกาวะโคนันนั่นเองนะฮะถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวกันที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีช่องทางอื่นทั้ง TikTok Instagram แล้วก็แฟนเพจ Facebook ของเราด้วยนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณครับ